และนี่คือถังขยะติดผนังที่ไม่ต้องเจาะผนัง ไปดูกันเลยว่าจะน่าใช้ขนาดไหนนะครับ ได้มาแล้วครับ แกะดูกันเลย มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะ ถังใส่ขยะขนาด เก้า ลิตรนะครับ ฝาปิดถังขยะ ที่แขวนถังขยะแบบพลาสติก ที่แขวนถังขยะแบบแผ่นกาว ยางฝาถังขยะ เอายางฝาถังขยะมาใส่ที่รูตรงนี้ได้เลยนะ พับครึ่งนะ เอาลอดรูเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า จะอยู่แบบนี้ เอาฝาปิดใส่ลงไปได้เลยนะครับ ด้านหลังถังขยะจะมีที่แขวนอยู่นะ ที่แขวนเขามีแถมให้ สอง อันนะ สามารถทิ้งถังขยะได้ สอง วิธีนะ ดึงฝาไปข้างหน้านะครับ ฝาก็จะลงมาแบบนี้นะ เอาขยะทิ้งได้เลย แล้วก็ปิดฝาส่วนอีกวิธีนึงนะครับ ก็เปิดฝาขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้ ทิ้งขยะได้เลย ปิดฝา ง่ายๆแบบนี้เลย ถอดฝาออกมานะครับ เอาถุงขยะใส่เข้าไปเลย ปิดฝาลงไป พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เอามาแขวนไว้ตรงประตูปิดซิงค์ล้างจานก็ได้นะ เปิดฝาออกมา แล้วก็ขาพลาสติกนะครับ มาแขวนไว้ได้เลย เอาถังขยะมาแขวนได้เลย จะติดอยู่แบบนี้เลยนะครับ พอเราจะทิ้งขยะนะ เราก็ดึงฝาลงไปนะครับ แล้วก็ทิ้งได้เลย หรือจะเปิดข้างบนนี้ก็ได้นะครับ ก็ทิ้งได้เหมือนกัน หรือว่าจะไปติดตรงอื่นก็ได้นะ สามารถถอดออกแล้วก็เคลื่อนย้ายได้นะครับ หรือว่าจะติดไว้ที่ผนังห้องน้ำก็ได้นะครับ เดี๋ยวลอกแผ่นกาวออกก่อนนะ เดี๋ยวผมใส่ไปด้านหลังถังขยะเลยนะครับ เวลาติดที่ผนังได้ตรงตำแหน่งนะ ผมจะติดไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็ติดกาวไว้ให้แน่น พอเราทำภารกิจในห้องน้ำเราก็เปิดฝาทิ้งได้เลย แล้วก็ปิดฝา ง่ายๆแบบนี้เลย อยากได้ถังขยะอเนกประสงค์ดีๆแบบนี้ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ส่วนท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ